สวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็เป็น สินค้าที่เป็น Drip Stand Coffee แท่นดริปกาแฟครับ ครับ สีออกเหลืองๆทองๆนะ ก็มีหลายขนาด หลายรูปแบบให้คุณลูกค้าชอบถูกใจอันไหนก็สามารถซื้อไป ใช้ที่บ้านได้นะครับ ผมจะเริ่มจากไอ้ตัวนี้ก่อน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของรูนี้จะอยู่ที่ 6.6 6.6 นะครับผม 6.6 เซนติเมตร 6 เซน 6 มิล นะครับ ก็ ความสูง อยู่ที่ 18 เซน ช่องว่างด้านในนะครับ ความกว้าง ด้านในอยู่ที่ 14 ประมาณ 14 เกือบ 15 ครับ ความกว้างของ ไม้นี้ก็อยู่ที่ 12 นะครับผม อันนี้จะเป็นขนาดเล็กครับ รูนี่ใช้ได้กับทุกรุ่นนะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้กับพวก SP พวก Staresso นี่ไม่แนะนำ เพราะว่ามันไม่มีตัวค้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะหัก มันเหมาะกับการใช้ ที่เป็นลักษณะแบบเป็นพวกกลวยมากกว่านะครับ อันนี้ก็ทากาวแล้วก็ยิงด้วย ตะปูลม ทากาวแล้วก็ยิงด้วยตะปูลม ไม้นี่ก็เป็นไม้พาเลตนะครับ แต่ว่าเราก็เลือกครับผม เราก็คัด ครับ งานสวยนะ ไอ้ตรงข้างในนี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสากนะ เพราะผมขัดจนเรียบนะครับ แล้วเราไปต่อเลย อันนี้ลายตรงนี้จะเข้มๆ ตรงนี้จะไม่ค่อยเข้ม เดี๋ยวผมจะนำเสนอตรงนี้แล้วกัน ก็ขนาดรูก็เท่าเดิมครับ 6.6 6.6 เซนติเมตร 6 เซน 6 มิล ครับ สามารถใช้กับ Staresso SP 300 ได้นะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ ความสูงก็อยู่ที่ เดี๋ยวผมวางนอนก่อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็น 20 เซนติเมตร ช่องว่างด้านในนะ ความกว้างก็ประมาณ ให้ความยาวก็ประมาณ 29 ความ กว้างของไม้อยู่ที่13เซนนะครับ13เซน คราวนี้ทุกตัวก็จะ13เซนหมดนะครับถ้าเป็นลักษณะตัวใหญ่นี้จะเป็น13เซนหมด ยกเว้นตัวนี้จะเป็น12ความสูงด้านใน20เซนนะครับผม วางตาชั่ง วางภาชนะใส่นี่ก็ใส่ได้ทุกอย่าง คือวางได้เลย เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้จะเป็นแบบ มีที่วางกาน้ำร้อนด้วยตรงนี้ ตัวนี้รูจะเล็กรูจะ 5.3 ส่วนตัวนี้รูจะ 6.6 เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้วางสตาร์เลโซ SP 300 ได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว วาง SP 200 ขนาดรูจะ 5.3 นะครับผม ความสูง แต่ขนาดความสูงความกว้างเท่ากันหมดยกเว้นรูขนาดของรูแตกต่างกัน ความสูงอยู่ที่16ช่องว่างด้านในนะครับ ความกว้างข้างในของช่องว่างนะ อยู่ที่ประมาณ18ครับผม อันนี้จะเป็น SP 200 อันนี้จะเป็น SP 300 ครับ ก็แล้วแต่ท่านลูกค้าครับจะเอาไปใช้กับตัวไหนก็สามารถระบุมาได้ ครับและคราวนี้ก็ มาที่3รูเลย ความสูงช่องว่างข้างในก็20นะครับผม แล้วคราวนี้ก็ความกว้างของช่องว่างนะ ผมจะลองวัดให้ ช่องว่างอยู่ที่42โดยประมาณนะครับ ขนาดรูก็ 6.6 เหมือนกัน ครับ เท่ากับตัวอื่นเลย ใช้กับ SP 2 SP 300 ได้นะครับผม งานก็ตามนี้ครับ คือในรูปยังไงตัวจริงก็อย่างนั้นแหละครับงานผม คือผมมีการขัดแต่งทาสีเคลือบเงา แล้วก็มีการคัดไม้ฮะถึงจะเป็นไม้พาเลทแต่ถ้าเรามีการคัด มันก็ เลือกเอาส่วนที่ดีมามันก็จะดูดีครับเนี่ย ราคาไอ้ตัวนี้จะอยู่พร้อมส่งนะรวมส่งอยู่ที่400 บาทตัวใหญ่นะ ส่วนตัวเนี้ยอยู่ที่260รวมส่ง2รู อยู่ที่360รวมส่งนะครับ ส่วน ตัวนี้ จะเป็น SP 300 หรือ SP 200 ราคาเดียวกันคือ360รวมส่งนะครับ ถ้าเป็นระบุสีอื่นมาเป็นสีโอ๊กสีดำเงี้ยก็จะบวกเพิ่มอีก40 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ราคาเบาๆครับ งานก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยครับ คือท่านถูกใจท่านก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ